Car2Day Update หลังจากเปิดตัวที่จีนตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแปลงราคาเป็นบาทไทยอยู่ที่ 479,000 บาทสำหรับ BAOJUN Cloud EV หรือ WULING Cloud EV แฮชแบ็กไซส์ compact ที่ขายดีในจีนเป็นเทน้ำเทท่าล่าสุด WULING Cloud EV เปิดตัวเวอร์ชันพวงมาลัยขวาที่งาน IndonesiaInternationalMotorShow โดยเป็นการโชว์ตัวก่อนขายจริงด้วยรูปร่างหน้าตาคล้ายกับต้นฉบับ BAOJUN Cloud EV แต่เปลี่ยนตามมาเป็นแบรนด์วูหลิงคล้ายๆกับรุ่น AIREV ตั้งแต่แถบไฟ Daytime Running Light แนวยาวติดตั้งกล้องมองภาพด้านหน้าใต้โลโก้มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ทรงหกเหลี่ยมด้านข้างสะท้อนรูปลักษณ์แห่งความทันสมัยด้วยหลังคารถที่ลาดลงกระจกตั้งแต่เสา A ไปจนถึงเสา C ขนาดใหญ่ด้วยสีดำเข้มล้อมกรอบโครเมียมกระจกมองข้างทรง Spoon ติดไฟเลี้ยวที่เปิดประตูดีไซน์เรียบเนียนกับตัวรถด้านท้ายมาพร้อมแถบไฟ LED ดีไซน์เรียบง่ายแนวยาวเชื่อมไฟท้าย LED ซ้ายขวาเข้ากันกับกันชนหลังดีไซน์ลงตัวพร้อมแถบสีเงินใต้ป้ายทะเบียนล้อและยางมีตั้งแต่กระทะล้อพร้อมฝาครอบล้อแบบเต็มวงขนาด 17 นิ้วและล้ออลลอย 5 ก้าน two-tone ขนาด 18 นิ้วภายในล้ำสมัยกว่าเพื่อนร่วมค่ายสะท้อนภาพลักษณ์ของความหรูหรามากขึ้นพร้อมการตกแต่งโทนสีดำเข้มผสมสีน้ำตาลอ่อนในชุดแผงคอนโซลหน้าหุ้มหนังสัมผัสพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสองก้านทรงท้ายตัดมีที่เท้าแขนจอมาวัดความเร็วพร้อมจอแสดงข้อมูล MID ขนาด 8.8 นิ้วจอสัมผัสควบคุมระบบความบันเทิงและควบคุมตัวรถขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วแบบลอยตัวขุมพลังเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าความจุแบตเตอรี่ 50.8 กิโลวัตต์อาวให้กำลัง 136 แรงม้าแรงบิด 200 นิวตันให้ระยะทางสูงสุด 460 และ 505 กิโลเมตรขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติความปลอดภัยมีมาให้ครบWULING Cloud EV ประกอบที่อินโดนีเซียเตรียมขายจริงเร็วๆนี้ลุ้นกันว่าจะมาเมืองไทยขายด้วยหรือไม่ต้องติดตาม